ดไปแล้วต่อ1วัน
ครับ
แต่ต่อไปนี้คุณจะไม่มีข้ออ้างเรื่องหาเวลาไปออกกำลังกายไม่ได้อีกแล้วฮะเพราะขนาดอาชีพหมอที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีเวลาที่แน่นอนเนี่ย
ครับ ใช่
เขายังเอาเวลาของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งทุ่มเทเข้าฟิตเนส ทำหุ่น
ขอต้อนรับหมอวีมีกล้ามครับผม โพสไปท่าแรกพึ่ง โอ้โหเจ๊โอ้โห โอ้โหเมื่อไหร่เราจะมีอย่างนี้เนี่ย
แพทย์หญิงสรันรัตน์นะฮะคงถนอมรัตน์นี่
โอ้โหเจ๊
ไหนเบ่งสุดๆเบ่งสุดๆนี่
ถ้าเจ๊มดดำเบรกคงมีแป้นนะครับ
ขอต้อนรับคุณหมอวีครับ
ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอเชิญ โอ้โหเจ๊เอ้ย
นี่มันเป็นเฟิร์มหมดเลยทั้งตัวเนาะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับคุณแม่หมอ
คุณแม่หมอเขาเป็นแม่แกตอน
แม่หมอ
ไม่ใช่นึกว่าหมอดู
ไหนฮะ โอ
นี่โอ้โหกล้ามใหญ่มากพี่
้
หรือว่าคิดว่าเป็นหมอดูอะคะ
เป็นเพื่
ไม่ใช่
อนหมอกล้องด้วย
เป็นรุ่นน้อง3 ปีค่ะจบที่เดียวกัน
เป็นรุ่นน้อง3 ปี
อ๋อหมอกล้องไม่มีกล้ามเนาะ
ทำไมไม่ชวนหมอกล้องออกกำลังกายด้วยนะฮะ
ติดต่อมาได้ไม่ใช่
200